กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับพบกับผม ARA Chanel วันนี้จะมา cast เกมโปเกมอนนะครับ ภาค xy มั้งครับ ต้องไปดูกันครับ ไอบอยก็เป็นไม่ครับ เป็นของแท้ครับ แป๊บนึงนะครับ เข้าก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดเสียง ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ มานี่ป่ะ ใช่ครับ นะครับ เราจะปรับแบบเร็วนะครับ นะครับนะครับ เอาเกมก่อน ผมจะเริ่มใหม่ให้ดูนะครับ ผมจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ จริงผมก็ยังเพิ่งเล่นหรอก เพิ่งเล่น ครับ เราจะเขาก็จะให้ ศึกษาครับ โปเกมอนเป็นยังไง ทำให้เลือกตัวมีผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เราเลือกผู้ชาย เราตั้งตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งเป็นชื่อเล่นของผมภาษาอังกฤษนะครับ บางทีเร็วมากก็ไม่ดี มันจะกดตัวอักษรไม่ค่อยได้ ตอนนี้ของผมปรับเป็นช้านะครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาด เราตั้งชื่อกี่ตัวก็ได้นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็กดไปที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ กดไปที่โอเคนะครับ กด yes แล้วกดไปเรื่อยครับ กด A ไปเรื่อยนะครับ A ไปเรื่อย แล้วก็กด A กด A A ก็เดินครับ จะเจอแม่ของเรานะครับ ให้เราขึ้นไปที่ชั้นสองครับจะให้เราขึ้นไปที่ชั้นสองครับ ให้เรากดไปที่ตรงนะครับนาฬิกานะครับ เดินกันเอ๊บชุบชุบได้แล้วชุบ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 มาโค้ด้วย ที่นาฬิกากด A นะครับ แล้วกด A ไปเรื่อยมันจะตั้งนาฬิกาครับเราตั้งกี่โมงก็ได้ผมจะตั้งเหมือนเดิมกดแล้วกดเลื่อนขึ้นแล้วกด yes เราจะขึ้นมาแล้วเราเนี่ยถ้าเราอยากแบบแบบเล่นแล้วตอนแรกไม่ตายเราก็มีของในนี้นะครับหนึ่งอย่าง อันนี้เอาไปเพิ่มพลังได้นะครับ พลังให้โปเกมอนนะครับ คุณแม่ก็จะบอกว่าให้เราไปหาเพื่อนฝั่งเพื่อนแม่ฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับ เนี่ยบ้านหลังนี้ครับเดินเข้าไปครับแล้วเจอแม่ของเพื่อนเราครับ ให้เราเดินขึ้นไปนะครับ กดที่โปเกบอลนะครับ ไปเจอผู้ผู้หญิงคนเพื่อนของเรานะครับ เป็นลูกของด็อกเตอร์ที่เราจะไปเอาโปเกมอนนะครับ ลงมาข้างล่างครับแล้วก็ตรงนี้ แป๊บนึงนะครับขอเวลาสักครู่ครับ อ๋อเรามาต่อกันเลยครับมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ จะเจอผู้หญิงคนนี้ครับผู้หญิงคนนี้จะให้บอกให้ไปช่วยด็อกเตอร์ครับ ครับ แล้วก็กดที่กระเป๋าครับมันมีโฟโก้ ฮาริมารอนแล้วก็คาโรมัสึนะครับผมแล้วก็คาโรมัสึ แล้วกดตรงนี้นะครับ แป๊บนึงครับต้องมาต่อกันเลยครับแล้วกดท่าครับมันจะมีท่าเลือกสามท่าอันนี้เป็นท่าช้าช้าช้ามันไม่มีผลอะไรหรอกครับ กดเฉยๆนี่เป็นสองท่านี้ไม่โจมตีนะครับ กดนี่เป็นปล่อยฟองสบู่นะครับ เราก็จะได้ เราจะอะไรอะอัปเกรดเลเวลด้วย ได้ไปเริ่มตั้งชื่อโปเกมอนครับผมจะไม่ตั้งครับ ตรงนี้นะครับก็คือไม่ตั้งแล้วกด โอเคนะครับ กด yes ให้เราเดินออกไปนะครับแล้วเดินที่เดิมครับนี่ครับ เดินไปเรื่อยตรงนี้พุ่มไม้เขาคงไม่ต้องหรอกครับคืออะไรครับคือ ทำให้เราเจอโปเกมอนนะครับ จะไม่สู้ครับครับ พุ่มไม้อย่างเงี้ยครับเจอโปเกมอนครับก็กูดีกว่าเอาเวล อ๋อนี่เป็นโปเกมอนผีนะครับต้องใช้ท่าเนี่ยครับ น้ำครับ ตีของมันจะตายนะครับ คลิปนี้เราจะจำเมื่อจบเมื่อตอนที่ เอาได้โปเกบอลครบห้าลูกแล้วจะเดินทางนะครับ ผมก็จะตายแล้วผมต้องไปนี่ครับ อันนี้เราจะไม่เลือกสู้ด้วยนะครับเราเลือกมาตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหม R U N นะครับกด A ครับ นี่ครับมันจะเขียนว่า C นะ C จุด P จุด C นะครับคือโปเกมอนเซ็นเตอร์ เนี่ยมาตรงนี้นะครับกด A แล้วกด yes แล้วกดออกมาครับ ถ้าเราอยากได้เอออะไรครับ ถ้าอยากได้ในเพิ่มนะเพิ่มพลังนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ได้เพิ่มพลังเพิ่มนะครับแล้ว เดินมาตรงนี้นะกดคุยกับคนนี้ครับกด A คือคุยคืออะไรกด A หมดเลย มันจะได้เพิ่มครับดูครับ มันสองอันแล้วครับ ถ้าเดินตรงนี้ นี่ เนี่ยครับ คลิปนี้ผมจะไปหาลิงก์มาแจกนะครับเก็บไมบอยแท้กับเกมนี้ครับ แล้วกดเจอผู้หญิงนี้นะครับ แล้วก็คุย มันจะเจอสู้กับพวกมันที่มันได้มานะครับ แล้วก็สู้ไป ตีครับตีครับ ตีครับตายครับ แล้วกดตรงนี้ครับถ้าสมมติเราไม่ได้มาแต่ตรงนั้นโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ เราจะไปเกิดที่บ้านนะครับแต่เรามาโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็เกิดนี่ ไม่ต้องเดินไกลครับ ทำไมทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมเจอแต่ตัวนี้ครับเพราะแถวเนี้ยมีแต่ตัวนี้ ตื่นก็นู่นกว่าจะเจอ ก็ถ้า สู้เหมือนเดิมครับกด เพิ่มพลังนะครับ เพื่อการเอาชีวิตรอดของเรา เราคือแบร์กิลครับไม่ใช่แล้ว อุ้ยตายพระเจ้าจอร์จมันเก่งมาก ถ้าเราไม่อยากแพ้มันในหลายๆตาครับ เราให้มันมาสู้ตรงนี้ครับ หา ตัวสู้เรื่อยๆครับ เลเวลเราก็จะเลื่อนเองนะครับ ผมขอกอก่อนนะครับเวลเวลหกครับจากหลังจากที่เราโปเกมอนเวลหกนะครับ ผมจะให้ดูนะครับโปเกมอนครับเวลหกนะครับเรากดเหมือนเดิมครับสู้ไป ถ้าเราเวลเราเพิ่มอาจจะมีท่าเพิ่มมาได้ครับ ตอบเวลนะครับ เริ่มเลือดกันนะครับ ผมว่าคิดว่าจะท่านี้ดีสุด โอ้ตายอีกแล้ว ขอเพิ่มเวลครับเป็นเวลเจ็ดนี่ครับผู้ชม เราได้เจอตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวใหม่ไม่เป็นธาตุน้ำนะครับ เราสู้ง่ายแล้วก็กดท่าแรกเราก็อาจจะไม่ชนะเร็ว ครับมันก็เดินหาเลยครับ ตัวผีอีกแล้ว สู้ไว้เลยครับ ขอหยุดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเมมเต็มนะครับหลังจากเราเวลเจ็ดแล้วนะครับ ครับ แล้วก็ไปสู้ครับมันจะมีท่าเพิ่มด้วยนะครับนะครับเวลเจ็ด อาจจะมีท่าเพิ่มนะครับเราเรียกอะไรก็ได้ครับ เวลสิบหกนะครับโปเกมอนจะพัฒนาร่างเป็นร่างสองครับเวลยี่สามสิบหกครับ กลายเป็นร่างสามครับอาจจะมีภาคนี้จะมีเมกาด้วยครับ แบบตัวใหม่อีกแล้วครับ เรื่องของผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วกดสู้เลยครับ แล้วก็ผมจะชนะผมจะเลิกเลยนะ บอกไว้เลย อันนี้บวกเลยบวกดิโถย เกือบไปเกือบเรื่องมึง ผมขอเพิ่มเวลอีกนะครับ อ่ามามาต่อเลยครับคลิปนี้แล้วก็เล่าไปเก้านาทีนะครับ ผมขอหยุดคลิปกันนะครับเพราะมันเดิน อ่านะครับแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกดเลยครับ ครับเราก็ได้ภาพเพิ่มมาตอนที่เวลแปดนะครับ มาเกิดครับ ตีแรงไหมครับภาคนี้เอาแล้วชนะไหมชนะอยู่แล้วเป็นไงล่ะ ผมเรียนว่าผมเรียนมานะครับ ต่อครับแล้วเจอผู้หญิงคนนี้ครับตรงนี้ครับแล้วเดินไปเลยตาม เมืองที่ดีครับ ที่ด็อกเตอร์นะครับมาคุยกับด็อกเตอร์ ก็ได้โปเกบอลมาห้าลูกครับ กดไปเรื่อยกับเอไปเรื่อยนะครับ เราเดินออกครับ กดไปที่ตรงนี้ครับแม่เราแม่เราก็จะให้รองเท้าให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ความแรงของเกมกับวิ่งเร็วนี่ก็โหเร็วมากเลย อ๋อถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับถึงห้าพันไลค์ห้าหมื่นดิห้าหมื่นไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ